สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง วันออกพรรษา จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย แม่ค่ะแม่ค่ะ วันนี้เป็นวันออกพรรษา หนูเคยได้ยินเขาบอกว่า วันออกพรรษาของทุกปีนะคะเขาจะมีบุญบั้งไฟพญานาค พญานาคเขาจะเป่าไฟกลมๆออกมาจากกลางทะเลใช่ไหมคะแม่ เป็นไฟสีส้มๆอะค่ะ โอ้ยลูก ลูกยังเชื่ออะไรพวกนี้เหรอจ๊ะ ไม่มีหรอกจ้ะลูก มันไม่มีจริงหรอก แม่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ หนูว่ามันต้องมีจริงๆแหละค่ะ คืนนี้หนูจะตั้งตาตั้งตารอดูว่าจะมีบุญ ว่าจะมีบั้งไฟของพญานาคโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามีจริงอ่ะ แม่ให้หนูเลยนะห้าร้อยบาท ได้ เขาบอกว่ามันจะเป็นไฟสีกลมๆ กลมๆ เล็กๆ สีส้มๆ ใช่ไหมล่ะ ใช่ โอ้ยลูกยังเชื่ออะไรพวกนี้อีกเหรอเนี่ย ก็แง่อยู่แล้วสิ ถ้าแม่ไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่นะ อย่าลืมเตรียมตังค์ด้วยละห้าร้อยบาท โอเค ถ้าเกิดไม่มีลูกต้องเสียตังค์ให้แม่นะ เอาเท่าไหร่ มีเก็บแค่ร้อยเดียวเอง เอาแค่แค่ร้อยเดียวนั่นแหละลูก โอ้โห ร้อยเดียวก็ยังจะเอา โอเคค่ะได้ อย่าท้าทายระบบของพญานาคนะ งั้นก็ขึ้นไปดูข้างบน ไป ตรงระเบียงกัน ได้เลยค่ะ คุณแม่ วันนี้แม่นอนห้องไหนนอนห้องใหญ่เหรอ ใช่แม่จะนอนห้องโดราเอมอน แต่ลูกล่ะ หนูก็นอนห้องนี้สิคะแม่ พี่ๆยังมาไม่ครบกันเลยแฮะ อืม รอดูตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย วันนี้มาจุดพลุกันเถอะ จุดพลุอะไรวะ นี่จุดพลุไง มาจุดพลุกลางทะเลชิวๆนี่เด จุดเลยเปล่า จุดเลย หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว เฮ้ยแม่ นั่นไง ดวงไฟเล็กๆแล้วมันแตกกระจายเลยอะปิ้ว เฮ้ย จริงด้วย แม่ หนูบอกแล้ว แม่ไม่เชื่อเองดูดิ พญานาค หลาย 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 หลายองค์ด้วย เอ้ย หลายตัวด้วย เฮ้ย ถูกแล้วมั้ง ดูสิแม่ มันแตกกลายเป็นเหมือนพลุเลยอะดูสิ แต่มันเป็นดวงไฟของพญานาค บอกแล้ว มันคือบุญบั้งไฟของพญานาค พ่อแม่ไม่เชื่อเอง ดูสิ สวยมากเลยอะ เฮ้ย สวยว่ะ สวยจริง สวยจริง อืม ถ้าเกิดเอาเบียร์มานั่งจิบชิวๆตรงนี้ก็คงจะดีเนาะ ใช่ คงจะดี นายลองจุดสิ ไม่เอาอ่ะขอบคุณ ทำไมอ่ะฉันกลัวประทัดน่ะ อือ นี่เลย จุดอีกดอกนึง เอ้าหายไปแล้ว นั่นไงแม่มาอีกแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย จริงด้วยมันเป็นบุญบั้งไฟของพญานาคจริงด้วยแม่ก็เพิ่งเกิดมาค่ะเกิดมา ยี่สิบห้าปี แม่แต่เพิ่งเห็นเพิ่งแต่เคยเห็นนั้นเนี่ย น่าเหลือเชื่อจริงๆเลย แม่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปลง TikTok เผื่อมีคนเชื่อ แล้วก็ถามว่ามีใครเห็นมั่ง อือหือ อย่างสวยน่ะแม่เอามาเลยห้าร้อย เคจ้าสวยจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่นายเป็นเกย์เหรอมาจับมือฉันอะไม่ฉันจับมือกลัวนายตกเรือหากนายเป็นคนขี้กลัวไม่ใช่เหรอเฮ้ยหรือว่านายจะมาสารภาพรักฉันอะ บ้าบอเราเป็นเพื่อนกัน โคตรสวยอะมีเบียร์นั่งจิบชิวๆตรงนี้ก็คงจะดีเนาะ ใช่ใช่ เฮ้ยหายไปแล้วพญานาคกลับไปแล้วแม่ เอามาเลยนะห้าร้อยบาทอย่าลืมแหละ จ้าไม่ลืมหรอกจ้าคนสวยของแม่ไปเอากัน ไปเอาตังกัน อืมห้าร้อยแม่หนูบอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่เกิดมาแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแม่นอนแล้วปวดหัว จ้า ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วไงแม่ไม่เชื่อ พรุ่งนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่าพญานาคอะ ปล่อยบุญบั้งไฟออกมาจากปากด้วย <laughs> นั่งชิวๆก็คงดีเลยเนาะประทัดหมดหรือยังอะยังเลยยังเลยอ่ะ ไปเลยเยอะๆนี่แน่ ตั้งไปเลยเยอะๆนี่เด้ ปิ้วปิ้วปิ้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย